แฟนคลับของน้องเอมเล็กหลายคนเลยนะครับเขาอยากจะเห็นว่าข้างในเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง พวกเขาไม่ได้ แต่ชาวตะลุยปาร์ตี้จะได้ดูไปดูกันครับ อย่างที่บอกนะครับว่างานนี้เขาจัดเป็น 2 part ด้วยกัน อีกที่หนึ่งคือที่ Bangkok Airways Blue Ribbon Lounge นั่นเอง ซึ่งภายในงานเนี่ยแขก VIP ศิลปินดาราของเรานะครับก็จะมา enjoy กับค็อกเทลกับเครื่องดื่มกับอาหาร บอกแล้วนะครับว่าในค่ำคืนนี้นี่คือทุกคนเหมือนกับดาราฮอลลีวูดจริง ๆ เลยนะครับ มีโอกาสได้ดูหนังเยอะมาก และหนังที่ประทับใจ เอาประทับใจก่อนแล้วกันในปีที่ผ่านมานี่คือเรื่องอะไรครับ
ส่วนตัวจะชอบเรื่อง Begin Again มากๆเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามัน
อดัมลาวีน
นักร้องก็ชอบ ผู้หญิงก็ชอบ หนังก็ดี เพลงก็เพราะ
ซาวด์แทร็กดี
ทุกอย่างแบบว่า touching มากๆ รู้สึกประทับใจ
อย่างนี้มันคือซาวด์แทร็กสร้างหนังหรือว่าหนังสร้างซาวด์แทร็ก
พูดยากเนาะมันแล้วแต่ว่าคนจะชอบอะไร ถ้าชอบเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะรู้สึกว่าเพลงอาจจะมาช่วยเสริมหนังด้วยเหมือนกัน
อีกจริง ๆ แล้วรายการของเรานี่ on air ก็รางวัลออสการ์ออกมาแล้ว เรื่องไหนในใจที่คิดว่า เฮ้ย มันน่าจะได้เจ้าตัวออสการ์นี้เอาไปครองครับ
โอ้โหเชียร์อยู่หลายเรื่องเหมือนกัน แต่ว่าอย่างตะกี้ที่พูดไปเรื่อง Begin Again ก็เข้าชิงเหมือนกันนะคะออสการ์แล้ววันนี้เนี่ย Birdman เขาก็บอกว่าเข้าชิงทั้งหมด 9 ประเภทใช่ไหมคะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจค่ะ
เอาละครับอีกหนึ่งคนที่บอกว่าน่าจะเป็นเบิร์ดแมนที่น่าจะได้ดูแล้วกันนะครับว่าเธอถูกไหมขอบคุณครับ คุณอะไรครับ
มิ้นท์ค่ะ
คุณมิ้นได้ดูหนังกี่เรื่องครับปีนี้
โอ้โหยก็ประมาณสักส่วนใหญ่ชอบดูหนังผีอ่ะก็สี่ห้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนังผีเหรอ
ใช่
อย่างเช่น
ก็ล่าสุดดูแอนนาเบลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> แต่วันนี้มีโอกาสได้มาสัมผัสกับ feeling ของ Red Carpet
ใช่ค่ะ
ที่ทาง True เขาจัดที่ทาง Major เขาจัดชอบอะไรสุดในงานนี้ครับ
ค่ะ จริงๆเราก็ชอบแบบบรรยากาศนะคะที่เขาจำลองมาว่าเออแบบเหมือนเป็นออสการ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็จริงๆปีที่แล้วก็มาด้วยค่ะก็คิดว่าแบบเป็นอีเวนท์ที่ดี
แล้วคืนนี้จะดูไหมทุกคนเขาอยากดู Birdman กันนะ
ก็คิดว่าจะดูนะคะเพราะว่าก็เห็นบอกว่าชิงต้องเก้าสาขาใช่ไหมคะแล้วก็ดูเรตติ้งอะไรก็แบบดีน่าสนใจมากก็คิดว่าน่าจะดู
พระเอกที่ชื่อว่าไมเคิลคีตันจำเขาได้ในบทบาท ของใครครับ
แบทแมนไหม
โอ้ พอพูดคำว่าแบทแมนก็บ่งบอกประสบการณ์และอายุเหมือนกับผมเลยนั่นเอง
อะไร มันเป็นหนังคลาสสิกนะใครๆก็ดูได้อายุอะไร
อ๋อจ้าคือเปิด True ขึ้นมาแล้วก็ไปดูแบทแมนอ๋อเพิ่งรู้ว่าอ๋อประมาณนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้ได้เข้าไปดูแล้วนะครับว่าในห้อง reception ของเขาเนี่ยมีการรองรับของศิลปินดารา คนที่เกี่ยวกับวงการของภาพยนตร์และคนที่ชอบดูหนังโดยเฉพาะลูกค้าของ True Visions และที่สำคัญของ Major Cineplex ด้วยส่วนตอนนี้เอาละครับดาราผู้กำกับเริ่มทยอยเข้ามาแล้วเดิน Red Carpet กันนะครับชื่นชอบใครก็ดูแล้วกันว่ามีใครบ้างครับ เอาละครับชาวตะลุยปาร์ตี้ทุกคนครับจาก Bangkok Airways Blue Ribbon Screen นั่นเองนะตอนนี้เราจะเข้าไปดูแล้วกับหนังที่เขาบอกว่าน่าจะได้รางวัลออสการ์ในสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมมากที่สุดซึ่งในช่วงที่ตะลุยปาร์ตี้ของเราออกอากาศนี้ก็คือหลังจากผลประกาศของออสการ์ไปแล้วผมบอกไม่ได้นะครับในระหว่างที่ทำเทปนี้อยู่ว่าเรื่องไหนควรจะได้หรือเรื่องไหนที่ได้ แล้วแต่ชาวตะลุยปาร์ตี้ดีกว่าว่าอยากจะเลือกดูหนังเรื่องไหนหลายคนบอกแล้วนะครับว่าเขาชอบเรื่องนู้นเรื่องนี้ผมชอบ The Imitation Games ส่วน Birdman ยังไม่ได้ดูอยากจะดูเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องขออนุญาตไปให้โอกาสกับ Birdman แล้วดูสิครับว่าน่าจะเป็นอย่างที่เขาพูดกันทั่วโลกไปว่าเจ้า Birdman กับ Michael Keaton การกลับมาครั้งเนี้ยเขาน่าจะได้รางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมภาพยนตร์เรื่องไหนนะครับที่มีโอกาสเข้าชิงออสการ์ถ้าคุณยังพลาดหรือว่าไม่ได้ดูแล้วก็สามารถติดตามดูได้ทาง True Visions ด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะลูกค้าของ True Visions อย่างผู้บริหารบอกไว้ว่าคอนเทนต์ดีๆเนี่ยมีรอให้คุณแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองเอาละครับถึงเวลาที่ผมไปดูนะครับว่าเจ้า Birdman เนี่ย น่าจะได้รางวัลออสการ์ในสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมอย่างที่เขาบอกกันทั่วโลกหรือเปล่า วันนี้บีเคกับตะลุยปาร์ตี้ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่กับปาร์ตี้ครั้งหน้าที่คุณอยากให้ผมและทีมงานพาไปตะลุย สวัสดีครับ